ไม่ต้องสั่นน้องไม่ต้องสั่นมา ดำ
ดำ183สมเกียรติจับ185ประกรณ์รอ
เหลือสองเด้ใบแดง
เหลือสองใบ
เหลือสองใบ
ดำ
ดำ185ประกรณ์จับ190เกษมสันรอ
ช่วงสุดท้ายแล้วครับพี่น้องลูกหลาน
ดำ
ดำ190เกษมสันจับ344รัชชานนท์รอ
ข้างในกระวนกระวาย กระวนกระวายใจ
ช่วงสุดท้าย
ดำ
ดำ344รัชชานนท์จับ351สิทธิศักดิ์รอ
เหลือสองใบเหลือสองใบใบแดง
ดำ
ดำ351สิทธิศักดิ์จับ353สุริโยรอ
น้องเสื้อแดงไหวไหมมา ได้ลุ้นน้องได้ลุ้น ดำ
ดำ353สุริโยจับ196วิสิตรอ
เราต้องมาลุ้นนะครับว่าเราจะเลือกเองหรือจะให้เพื่อนเลือกให้นะครับ
เหลือสองใบเหลือสองใบ
ดำ
ดำ196วิสิตจับ198พิทยากรรอ
ยอดมึงเนี่ยมึงลูกหลาน
สงสัยเพื่อนจะเลือกให้แล้ว ดำ
ดำ198พิทยาธรรอจับ
เสื้อแดงไม่ไหวแล้ว
335กฤษณัยรอ
เสื้อแดงไม่ไหวแล้ว
หัวดีแดง
น้องคือ ตัวแปรสำคัญสำหรับเพื่อนสองคนที่เหลือเลยนะ คือตัวแปรเลยนะน้อง ฐานบกแผ่นที่2มทบ11
ทหารบกผลัดที่2มทบ11 335กฤษณัยจับ338มินทรารอ
เดี๋ยวประคองน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ ประคองไว้ด้วยนะครับ มีกองเชียร์มาไหม ไม่มีนะครับ ทหารบกผลัดที่1มทบ 12
ทหารบกผลัดที่1มทบ 12